พี่ชายครับเขาบอกให้พี่ชายไปเอาเองครับ
อะไรเนี่ย แล้ว ไม่มีติดตัวเลยเหรอ
มันมีอยู่ร้อยกว่าครับขายไปหมดแล้วครับ
นี่ขอข้างในก็ได้ข้างนอกข้างนอกก็ขอเขาให้มาเยอะมากเลยข้างนอกอ่ะ
พี่ชายพี่สาวครับ
นี่คนถือเป็ดนี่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 เออนี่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 คนนี้นี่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 เขามีเขามี
ครับ ไอพี่ชายชี้ไปทางไหนโอ้โหพี่ชายรู้จักหมดเลยอ่ะพี่ไก่ปิ้งไก่จะบอกบาร์เทอร์นะว่าพี่ชายยกกำลังสองนะ
หืม
อันนี้พี่ได้ไหมครับ
เท่าไหร่
หนึ่งพันครับเราจะให้พี่ชายฟรีครับ
ไหน
อ๋อ
เท่าไหร่เจเจมีเท่าไหร่สีขาวอ่ะ
มีแค่สิบสามเอง
สิบสามสิบสามเก้าหกห้าสี่อันนี้
เอาไหม อะไรนะ ไม่รู้ให้เขาไปพันหนึ่ง อี พี
โทรศัพท์ระเบิดอะไรนี่
ไหนจ๊ะพี่
แปดแปดหกศูนย์ห้าสี่ห้า แล้วแบบ อยู่เลเวลรวยกันหมดเลยเหรอเนี่ยคนนี้เป็นอะไรกันไปหมดมันเป็นแต่คนมีเงินเหรอ ให้อะไรมาแต่ละอย่าง ขอบคุณ โดเนทที่ ส่งให้กันด้วยนะครับขอบคุณนะครับสำหรับทุกๆคนเลยนะครับที่ส่งเข้ามานะครับขอบคุณนะครับ คนนั้นก็ รวย คนนี้ก็รวยหรือเปล่าเอ้ยแต่ยังไม่ให้ของเรา
พี่ชายนี่ไงมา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 นี่จ้ะ
โอเค ได้ผม มีคนรวยเหรอที่นี่
ชายพี่พี่ชายอย่าลืมไปใส่หมวกแฟชั่นโฟร์แมนนะครับพี่วิศวะน้องควบคุมเดินควบคุมงานเนาะ
อืม อะไร
เดินควบคุมงานอย่างเดียวเลยอ่ะพี่ชายอ่ะ อีกหน่อยไปใส่หมวกวิศวะได้แล้วครับพี่ นี่ครับ
ขอบคุณนะครับ พี่ไม่มีชื่อแล้วก็ทุกๆคนเลยนะครับพี่เป้นะพี่เป้นะผมคิดถึงกับผมอะ
พี่ชายลองตียังครับ
ขอบคุณนะครับ
ติดยังครับพี่
เฮ้ยคน แต่สาวสาวที่นี่เขาเปย์จัดเลยเหรอ
ว่าไงเนาะ โอ้ไม่ไหวครับ
เอ็งหาสาวเปย์ไม้บอกให้ยังอะ
ไม่ ไม่เอาพี่ไม่หา
โอ้โห ไม่เป็นคนใจดีนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ให้ของขวัญกันนะพี่เจอหน้าพี่ชาลินนะพี่โจนะพี่ธนพลพี่สไมลิ่งนะผมแล้วก็ พี่อาโนนะพี่มูนมูนมูนนะพี่ทีทีพี่กาวนะพี่เมฝนนะครับผมพี่ตีนะครับผมพี่จุดจุดจุดพี่บักเตอร์พี่วันพุธพี่โอมี่นะคุณพี่สองศูนย์ศูนย์สองนะพี่หมวยนะครับคุณนะพี่พอพอนะครับผมพี่อาร์ด้วยนะครับพี่ลีมานะครับผมพี่ฟองเบียร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณหัวใจด้วยนะครับ ใจดีจังเลยวันนี้ทำไมใจดีจัง
ไม่รู้ขายกล่องตีให้หน่อยดิ ขายให้หน่อย เออตีติดมากล่องหนึ่งอ่ะ
สวัสดีครับ โอ้โหหัวแดงผมอยู่ไหมผมอยู่เลเวลอะ ใช่ใช่พอดีโดนเรียกของ
จีบสาวอีกแล้ว
อืม
ไปดิพี่ฮาริส ติดป้ายพี่ชาย
ได้ครับกำลังรออยู่ครับ
หลังแล้วก็ขายที่เนี่ย ที่เรา
อุ้ยสวย
ติดแล้วเหรอพี่
เหรอครับพี่
ใช่ครับผม
อุ้ย
พี่ติดบวกอะไรครับ
บวกสี่ครับ
โว้
เท่ากับพี่ก็อีกสิบ สิบทีแบบสิบกว่าทีใช่ไหม
ยังแปดคลิกยังไม่ติดเลยพี่ฟิว
ได้ไหมครับ
<laughs> โอ้ยเริ่มแย่
โอ้ปิ้งไก่ตีไม่เห็นติดเลยบวกสี่
ผมได้สามสิบเจ็ดรวมรวมรวมอ่ะคือสามสิบเจ็ดรอบเว้ยพี่ฟิว
โอ้ไม่ไหววะ
กว่าจะติด รอบสองแม่งบวกสองขึ้นบวกสามแม่งรอบแบบ กับการันตีอ่ะ
ให้ไปบอกคนที่ให้ของมาอย่าเพิ่งไปได้ปะพอดีว่าตีติดแล้วสองคนเลยทั้งสองคนเลยนะ
ได้ ได้ครับ ได้ครับ
ผมมีกล่องขายนะพี่
ไม่มีตังค์
<laughs>
โอเค
เป็นไงบ้างพี่
เจ็บจี๊ส ขาดสี่ทีครับ
ก็ก็มีความแดงด้วยแล้วก็การลบ
เอ้ยเมื่อขาดอะไรหน่อย
รับเงินแดงมาเมื่อเช้ามา ใช่ใช่ใช่ครับเปลี่ยนแล้ว
ใช่คุณไหมครับที่ให้ เอ พี มาใช่ไหมใช่คนนี้ปะนายนายนะน้องนาลายใช่คนนี้ที่ให้
อ๋อ
เอ พี ป่ะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ขอบคุณนะครับผม
ผู้หญิงคนนี้แหละครับ
ครับ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
ไม่เป็นไรครับ
เขาขายเท่าไหร่เอ
มี
พี
มี เอ เอฟ เค คอยขายไหม
อะไรนะครับ
เอ เอฟ เค คอยอ่ะ ไอสอง
แคร์ใครครับหมายถึงอะไรครับ แคร์คอยคือใครครับ
เอ เอฟ เค อ่ะ เอ เอฟ เค เหรียญ เอ เอฟ เค อ่ะ เหรียญ เอ เอฟ เค อ่ะมีขายไหม
คืออะไรอ่ะเขาพูดถึงอะไรอ่ะ
ครับเกาะครับเย็น
เหรียญเหรียญ เอ เอฟ เค ครับพี่ พี่ชัย
เพราะว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
พี่ชัยไม่มีใช่ไหมล่ะเหรียญ เอ เอฟ เค อ่ะ
มีแต่ข้าวเหนียวไก่ย่างอ่ะ ไม่ข้าวเหนียวไก่ทอด
เดี๋ยวผมผมจะไปรวมกันอยู่ตีหอยเอ้ยไม่ใช่ตีหอย
ไม่ครับ
เขาบอกว่าไม่เป็นไรครับ
ขอบ ขอบคุณนะครับผมสำหรับ อี เอ็กซ์ พี
ครับผม
คุณ
ครับเพชร
ครับพี่ชัย
ชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไรครับ
ตี มันตีชิ้นส่วนไว้ได้ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยมันจะเป็นถ้าถ้า
แต่มันตีไม่ได้ขาด
มัน
คุณชื่ออะไรนะครับ
เงินแดง
แดงอะ
โทษที
หึ
อันไหนอ่ะ
ออนไลน์
เนี่ยไอไอ skill block
คุณชื่ออะไรครับ
เจเจครับเจเจ
หืม
เจเจ
ครับมาเนี่ยคือหนึ่งวันได้หนึ่ง
กางเกงเหรอครับ
ก็ให้ไปหมื่นหนึ่งแล้วนี่
เราบอกคุณไปแล้วเมื่อวานอะเจอกันไปแล้ว
อะไรนะครับ
เราเจอกันไปแล้วเมื่อวาน
เจเจ เจ สองตัว
ใช่
ใช้อะไร
ใช่เจสองตัว
เออ
เนี่ยถ้าหนึ่งวันเสร็จแล้วใช่ไหมก็เรื่องนี้เหล็กมันเอามาทำอะไรได้ คูเลอร์ได้ เอามา เนี่ย
บอกผมแล้วเหรอครับบอกตอนไหนครับ
ชุดหนึ่งเหล็กชุดหนึ่งที่ฟาร์มเหมืองถูกไหมพี่
เมื่อวานไง
ที่ไหนครับเราเคยเจอกันด้วยเหรอครับเนี่ย
ที่นาฬิกาเมื่อวาน
ได้ครบยังอ่ะ
ที่ไหนครับ
พวกนี้มันเป็น
นาฬิกาเมื่อวาน
ได้กี่ชิ้นละ
นาฬิกาอะไรครับ
หอนาฬิกา
ทำไมนะครับ
หอนาฬิกาเมื่อวานอ่ะ หอนาฬิกาเมื่อวานอ่ะ
แล้วผมใจเด็ดเดี่ยวไม่ใช้กันแตกอะ
ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
อ่า
มีคนเนี้ยแต่โม
นาฬิกาอะไรนะครับ
เนี่ยมาเนี่ยไปลง
หอนาฬิกา
โอ้ย
ไม่ก็หาซื้อกันเอง
โอ้โห
ร้อย สองร้อย
เฮ้ยขอบคุณครับพี
ซื้อหน่อยสองแสนสองแสน่เอง
พี่เป้ ขอบคุณนะครับ การเดินทางในอนาคตแล้วก็เมืองแห่งอนาคตนะครับ
เร็ว
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่เป๊ปพี่พี่หมูพี่โบกี้นะครับผม อ้าว อะไรนะคุณพูดจบแล้วใช่ไหมครับเราคุยจบแล้วใช่ไหม
เอิ่ม
พูดถึงอะไรนะเมื่อกี้
หอนาฬิกาครับ
ทำไมครับ
เราเจอกันที่หอนาฬิกาเมื่อวาน
ครับผม
ครับผมแต่อันนี้อันนี้น่าจะจบจริง น่าจะจบจริงละ เอ้ยแล้วก็พี่
อะไรครับ
เก็บของจริง เดี๋ยวเอามา
เอ้ยเขาเป็นอะไรหรือเปล่า น้อง
ไม่ครับพี่ชาย
นี่ว่าเขา
เขาดูไม่ค่อยนิ่งเลยครับพี่เขาไม่ชัวร์ไม่นิ่งเลย
เออ เขาดูเขาดูไม่ค่อยนิ่งเขาดูวิ่งตลอดเวลานะ
ใช่ครับ
<laughs> เอ้ยเขาเป็นไรวะถามวันนี้เขาเป็นไรวะ
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่ขอบคุณคนข้างนอกก่อนน้อง
คุณ
นี่ครับผม ได้มาแล้วครับแต่ว่าไม่
อะไรนะครับ
โอ้ยคุยโทรศัพท์กันเลยก็ได้ครับผม
อ่าแป๊บแป๊บครับครับ
ไม่ค่อยกล้าพูดเนาะปิ้งไก่
กล้าทำไมจะไม่กล้าเคยเคยกลัวอะไรที่ไหนอ่ะพี่ฮาดิสพี่อย่ามาพูดแบบนี้
อ๋อ แหม
แต่ว่าเขาแต่งตัวเอ้ยพี่เขาแต่งตัวเซ็กซี่ดีนะพี่ว่า
โอเคโอเค
ตัวไหนครับ
นั่นแหละ
ใช่ใช่ครับ พี่ชายอ่ะพี่ชายอ่ะครับพี่พี่รู้ตัวหรือเปล่าพี่กำลังจะยกกำลังสองครับพี่
ยกกำลังสองอะไร
พี่พี่นี่ก็ไม่เบาเหมือนกันครับพี่พี่รู้ตัวหรือเปล่า
เออคืออะไรวะยกคำตอบ
อะไร เออยกกำลังสองอะไร
ไม่ไม่มีอะไรครับ
อะไรพี่ไก่เป็นไรเฮ้ยมึงเริ่มไม่นิ่งมึงเริ่มวิ่งอีกแล้วเนี่ย
เอ้า ผมผมว่าปิ้งไก่ก็ไม่ค่อยนิ่งครับ
<laughs> นิ่งหน่อยครับเฮ้ยเดี๋ยวให้เจตตี้มาเคลียร์นะเป็นอย่างเงี้ย
เขาเจ็บครับวันนี้โดนสาวบอกว่าเพื่อน
โอ้โห
ปิ้งไข่ไม่นิ่งเลยครับตั้งแต่
จริงเหรอพี่ไก่พี่ไก่จริงเหรอเอ็งโดนสาวบอกว่าเพื่อนเหรอ
ครับพี่
โหเจ็บเงียบเลย
เอ้ยเอางี้เอางี้เอ้ยพี่พี่พี่เริ่ม
พี่ฮาดิส
ไม่พี่ไม่ได้พูดน้องพี่ไม่ได้พูด
สนใจ เอ้ยถ้าสมมติว่าเราถ้าเราจะยกกำลังสองเราต้องทำไงวะพี่ไก่เองว่าเอ็งขอแผนได้ปะ
โอ้มาถูกทางแล้วครับพี่ฮาดิสใหม่คนด้วยเลยครับพี่ไอแผนยกกำลังสอง
<laughs>
ไม่
เนี่ย
เองเลยน้องเองเลย
คือเอาง่ายๆครับพี่พี่ชายฟังปิ้งไก่ให้ดีนะ
หืม
พี่ต้องเปลี่ยนบุคลิกตัวเองครับมันมันบางครั้งมันต้องออดอ้อนนะครับอารมณ์แบบคล้ายๆสับรางอ่ะแต่เรายกกำลังสองอะครับคือเราควบสองอ่ะ
โอ้คุณขอด้วยนะครับ
พี่พี่ชายพอเข้าใจไหมครับ
ผมพี่เจอกันพี่รอนะครับผมนะพี่โอโซนะครับผมพี่ดักนะครับผมพี่แนนนะครับ
ก็คือ หลอกสูบเขาอะครับพี่ยกกำลังสองอะพอหรือว่าพี่ชายจะรักพร้อมกันสองคนเอาไหมล่ะ
อืม
อ่าถ้าถ้าสมมุติว่าวันไหนที่พี่ชายแบบว่ากำลังไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ยกกำลังสองพี่ชายเรียกใช้ปิ้งไก่ได้ตลอดครับ
อืมใช่เหรอ
แต่ถ้าใช่ครับแต่แต่ถ้าพี่ชายผ่านมันไปได้อ่าถ้าพี่ชายทำได้จริงๆนะ
เอ้ยแล้วเขาแล้วแล้วเองว่าถ้าถ้าเราคุยกับคนข้างในแล้วเราไปคุยกับข้างนอกเขาจะโอเคปะ
เต็มทีเลย โอ้ยเขาไม่ได้ยินหรอกครับพี่ว่าเราคุยอะไรกันน่ะจริงปะล่ะเขาไม่มีทางรู้หรอก
เราก็อาจจะบอกว่าซื้อของใช่ปะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าคนข้างนอกเขาหันมาพอดีอะถ้างั้นนะ
คุณย่าเคยคือคุณย่าของปิ้งไก่เคยบอกเอาไว้ครับอืมเกิดเป็นผู้ชายอะครับ
แต่ล่าสุดเองเขาเป็นแค่เพื่อนใช่ปะล่าสุดใช่ไหม
อืม
แล้วเองจะมาสอนอะไรได้วะเนี่ย
ของปิ้งไก่คิดกับเขาเป็นเพื่อนอยู่แล้วนะครับพี่ฮาดิสพี่พูดอะไรออกไป
<laughs>
ว่าน้อง
พี่พูดอะไรออกไปเนี่ย
พี่ไม่ได้พูดอะไรเลย
อ้าวแล้วหรือว่ายังไง
ไม่ไม่ครับปิ้งไก่ไม่เคยปิ้งไก่ไม่เคยมีผู้หญิงครับพี่แต่แนะนำได้ครับ
นิ่งหน่อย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 เองนิ่งหน่อยเวลาพูดถึงคนคุยเองทำไมเองไม่นิ่งเลยอะ
เอ้ามันไม่ใช่คนคุยครับพี่
อ้าวแล้วเองคุยคนเดียวเหรอทั้งนั้นอะ
ปิ้งปิ้ง ไม่ครับไม่มีเลยครับพี่ฮาร์ดิสเขาก็พูด
ได้ครับได้ได้
พูดพูดมั่วครับปิ้งไก่ไม่เคยสนใจเรื่องความรัก
เดี๋ยว โอ้โหติดอ่างเลย เองไม่นิ่งเลยน้อง
<laughs>
แต่ให้แต่ให้แนะนำอ่ะแนะนำได้ครับ
นิ่งๆดี
อะไร
พี่ฮาร์ดิสพี่พูดอะไรออกไปนี่
เฮ้ยช่ำเหรอเองช่ำเหรอเรื่องเนี้ย
เอาแล้วเอาแล้วพี่พูด
ว่าไง ไปได้พันกันนะ
โอ้โห